สวัสดีชาวราศีกุมค่ะ ราศีกุมคิมมาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณค่ะ เป็นปักของวันที่หนึ่งมกราคมนะคะจนถึงวันที่สิบมกราคมค่ะ ไอ ดี ไลน์คิมแปะไว้ให้เรียบร้อยอยู่ที่บนจอด้านบนนะคะดวงส่วนตัวก็แอดกันเข้ามาแล้วกันนะคะ ตรงนี้แบบส่วนรวมนะ เพราะฉะนั้นเราดูเป็นบันเทิงกันนะคะ เราดูขำๆ ตอนที่คุณไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องคิดมากกับมันนะคะ เอาละค่ะ คนชาวราศีกุมคิมขอดูหน่อยว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาเป็นเช่นไรพลังงานของคุณมาใบแรกเลยค่ะ คุณได้ Judgment ในใบแรกเลยนะคะ คุณได้ The Star The Wheel of Fortune ค่ะ Justice ค่ะ สองไม้เท้าค่ะ แล้วก็เป็นสิบไม้เท้า เอาล่ะ คิมเห็นความการมีแฟนของคุณ แต่ว่ามันดูเหมือนคุณเหนื่อยๆมันดูเหมือนคุณ มันไม่ได้เบื่อ แต่มันเป็นความเหนื่อยที่ต้องเฝ้ามองคนคนหนึ่งก็แล้วกัน คิมมองแบบนี้นะคะ เมื่อเหมือนกับคนคนนี้ในแว็บแรกเลยอ่ะ คุณรู้สึกว่าแกมันเหมือนฟ้าประทานคนคนนี้มาเลยจริงๆ มันคือเขาคือความ perfect ของคุณ เขาคือโชคชะตาของคุณจริงๆค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าเมื่อเมื่อมันมาเจอคนคนแบบคุณ คนแบบคุณเป็นยังไงคิมไม่รู้นะคะ แต่เอาเป็นว่าคุณดันเป็นคนที่เขาเรียกว่าเวลาคุณมีความรักคุณก็รักจริงๆนึกออกปะแต่ถ้าคุณไม่รักคือคุณไม่เลย คุณไม่ไม่ให้แม้กระทั่งความหวังด้วยซ้ำแต่คิมเห็นความหวังที่คุณให้กับคนคนนี้แสดงว่าคุณรู้รู้สึกกับเขาพอสมควรนะคะ เป็นการที่คุณไม่กล้าที่จะเดินไปมากเท่าไหร่เดินเดินไปเท่านี้พอไหมถอยหลังเท่านี้พอไหมไกลไปหรือเปล่าอะไรแบบนั้น มันเลยกลายเป็นว่าคุณปรับตัวเข้าหาคนคนนึงจนคุณเหนื่อยใช้คำว่าคุณเหนื่อยคุณรู้สึกหนักหนักไปอ่ะมันหนักไปแต่ถามว่ามันโอเคไหมคือมันต้องดูกันไปก่อนคิมมองแบบนี้เพราะว่ามันอาจจะเป็นความรักที่มันต้องมาเรียนรู้กันคุณไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลยอ่าเขาเรียกว่าอาจจะเป็นต่างเมืองด้วยบ้านต่างภาษาภาษาก็ว่ากันไปนะคะคือมันต้องเรียนรู้อะไรกันอีกเยอะนะคะอย่างที่บอกคุณค่อนข้างที่จะดูท่าทีเขาแล้วคุณก็เขาเรียกว่าเรียนรู้ตัวเขาแต่ตัวเขาเนี่ยเป็นการเรียนรู้ที่มันมันหนักหน่วงสำหรับคุณคิมมองแบบนั้นนะคะอาจจะมีอะไรที่ไม่เหมือนกันเลยอาจจะกลับขั้วกันไปเลยนึกออกปะคุณกินเหล้าเขาไม่กินอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นึกออกไหมคุณสังสรรค์เขาไม่สังสรรค์มันเป็นการที่กลับขั้วของคนคนนึงแล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ คือคิมเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าคนชาวราศีกุม คุณเป็นคนมีเพื่อนคุณเป็นคนสังสรรค์คุณเป็นคน popular คุณเป็นที่เขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางของจักรวาลคุณเป็นเขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางของเพื่อนคุณอะไรเงี้ยแต่แต่แต่เขาคือเขากลับขั้วกันไปเลยนึกออกปะแต่อย่างที่บอกว่าเมื่อมาเจอคนที่กลับขั้วกันอย่างเงี้ยเขามีในสิ่งที่คุณไม่มีคุณก็ตื่นเต้นอ่ะคิมก็เข้าใจนะคุณก็เหมือนรู้สึกว่ามันใช่อะไรแบบนี้แต่อย่างที่บอกว่านานๆไปมันก็เริ่มเหนื่อยเริ่มหนักนะทีนี้ค่ะมาดูเขาคนนั้นของคุณละกันนะคะ เอาล่ะมาดูเขาซิว่าเขาเป็นยังไง เขาได้ The Hermit เขาเป็นคนเงียบๆใช่ไหมอ่ะดูเหมือนไม่เป็นคนไม่มีปากเท่าไหร่นะคะเป็น The Tower ฮะ เป็นหนึ่งถ้วยอืม เป็นแปดไม้เท้า เป็น Queen of Wands แล้วอีกใบหนึ่งได้เป็น High Priestess โอ้โหใช้คำว่าเขา เขาค่อนข้างหลงไหลในตัวคุณพอสมควรเลยอะพอสมควรมากๆแต่อย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนเป็นคนเงียบๆคือต่างกับคุณมากนะใช้คำว่าเขาต่างกับคุณมากตัวคุณเนี่ยอย่างที่บอกเขาเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งฉลาดมากๆนะคะแล้วก็มีเสน่ห์สำหรับเขามากๆนะคะแล้วเขาก็หลงไหลคุณจริงๆจังๆมันเลยทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยเวลาที่คุณปรับตัวคุยกับเขาหรือว่าเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันมันเป็นคนละไลฟ์สไตล์คิมกำลังมองแบบนั้นนะคะคุณอยากจะไปข้างนอกเขาอยากจะอยู่บ้านมันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะคือเขาอยากอยู่ใกล้คุณอยู่ตลอดเวลานึกออกปะแต่ไลฟ์สไตล์คุณกับเขามันไม่เหมือนกันนะและการที่การที่ต้องติดอยู่กับเขาในบ้านเนี่ยคิมมองว่า สมมติว่าเขาสมมติว่ามันกลับขั้วกันหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณคิดสภาพสมมติว่าคุณเป็นคนที่ชอบออกข้างนอกเขาเป็นคนชอบอยู่ในบ้านแล้วคุณต้องมานั่งติดแงกอยู่กับเขาอยู่ในบ้านอ่ะคุณรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปบางอย่างนึกออกไหมคุณมีความสุขที่อยู่กับเขานะแต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวฉันอะไรแบบนี้นะคะตัวเขาเนี่ยอย่างที่บอกว่าแค่อยากอยู่ใกล้คุณเท่านั้นนะรักคุณแบบจริงจังมากจริงจังมากแล้วต้องการที่ไปให้ไกลกว่านี้นะคะแต่อยู่ที่ว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณยัง ยังต้องปรับตัวเข้าหาเขาอยู่ตลอดเวลาหรือว่ามีใครคนหนึ่งปรับตัวเข้าหาตลอดเวลาเนี่ยมันก็เขาเรียกว่ามันหาจุดตรงกลางไม่เจอนึกออกปะเดี๋ยวคิมค่อยมาว่ากันตรงนี้คือพลังงานที่คิมได้รับแบบคร่าวๆนะคะทีนี้เดี๋ยวคิมไปเจาะใจคุณกัน มาเจาะใจคุณซิคนชาวราศีกุมค่ะคิมขอเจาะใจคุณหน่อยว่า ในใจคุณเนี่ยรู้สึกอะไรยังไงบ้างนะคะเอาละขอดูหน่อยซิ คิมได้ Knight of Pentacles นะ Knight of Pentacles คิมได้สิบดาบในใจคุณ คิมได้เก้าดาบในใจคุณอือหือ คิมได้ The World ค่ะ คิมได้สิบถ้วยเอาล่ะใช้คำว่า คิมไม่รู้ว่าเขาผิดอะไร หรือคิมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรคุณแต่คิมว่าเขาไม่ได้ทำอะไรนะ คิมกำลังมองอย่างนี้คืออย่างนี้ประเด็นคือมันเป็นอย่างนี้ค่ะคนชาวราศีกุมในใจคุณคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่มีแม้กระทั่งความตื่นเต้นให้คุณได้แบบตื่นเต้นจังเลยให้คุณได้รู้สึกฟูในหัวใจเลยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูเครียดด้วยซ้ำด้วยความที่เขาอาจจะรัดคุณแน่นจนเกินไปนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเครียดและคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ค่อยสบายตัวใช้คำว่าคุณไม่สบายตัวไม่ใช่คำว่าไม่สบายใจหรอกไม่สบายตัวตลอดว่ามันแปลกๆอะไรแบบนี้นะคะบางทีบางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะอยู่ห่างเขาบ้างทิ้งระยะทิ้งช่วงเวลาเขาบ้างอะไรแบบนี้แต่อย่างที่บอกว่าคุณไม่ได้อยากจะเลิกกับเขา มันเป็นอาจจะเป็นแค่อารมณ์ติดของคุณก็ได้นะที่มันมีความรู้สึกแปลกๆแบบพวกนี้ขึ้นมานะคะคิมไม่เห็นการที่คุณอยากเลิกการคิมคิมเห็นแค่ความเครียดที่มันเกิดขึ้นคุณแบบเครียดแบบแปลกๆนึกออกปะมันมันไม่สมควรจะมีอะไรเครียดถ้าเกิดว่าคนที่รักกันแค่เขารักคุณมันเหมือนจะจบแล้วถูกปะแต่คุณอาจจะได้อยากได้มากกว่านั้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้มันก็เลยเกิดความเครียดในใจของคุณเองอยู่ที่ว่าคุณไปหาความเครียดนั้นเถอะแล้วมาแก้ไขมันนะคะเพราะคิมไม่เห็นการที่คุณอยากจะเลิกกับเขาต่อให้คุณจะรู้สึกไม่สบายตัวไม่สบายใจแค่ไหนก็ตามรู้สึกแปลกๆอยู่ตลอดเวลาก็ตามความสัมพันธ์ไม่ตื่นเต้นหรืออะไรก็ตามแต่คุณไม่เคยคิดอยากเลิกกับเขา เนี่ยคุณไม่ได้คิดอยากเลิกกับเขาเลยดังนั้นเนี่ยคิมมองว่าคุณต้องไปแก้ไขสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่ในใจของคุณสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจของคุณเท่านั้นที่คุณต้องแก้ไขนะคะเพราะว่าเป็นแบบนี้บ่อยๆเดี๋ยวคิมกำลังจะมองว่าคุณจะมองว่าความรักคุณดูน่าเบื่อนึกออกไหมต่อให้คุณจะรักเขาก็ตามนะเอาล่ะนั่นคือใจของคุณนะคะมาดูใจเขากันนะคะ มาดูใจเขาคนนั้นของคุณกันว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาได้หกถ้วยค่ะหกถ้วย เขาได้ The Star เขาได้ Hangman ค่ะ เขาได้เจ็ดเหรียญ เขาได้สองถ้วยโอ้ไพ่เขาเนาะคืออย่างนี้ คิมว่าเขาไม่ได้คนโง่ในการที่จะมองคุณในการที่จะเรียนรู้คุณนะคะตัวเขากับคุณเนี่ยเขาแค่อยากสานสัมพันธ์กับคุณไปเรื่อยๆจริงๆนะคะมีความหวังคุณอยู่ตลอดเวลาและไม่คิดจะปล่อยคุณไปไหนด้วยนะคะแค่ความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็รู้ตัวดีว่ามันไม่ได้หวือหวานะมันเขาอาจจะไม่ใช่คนโรแมนติกนะเขาอาจจะมีแค่รักคุณอย่างเดียวก็ได้นึกออกไหมเขามีแค่รักคุณน่ะแค่นั้นเลยไอสิ่งที่คุณเป็นไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาพยายามไม่มองด้วยนะว่าทำไมบางครั้งคุณเปลี่ยนไปบางครั้งคุณรู้สึกแปลกๆไปอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกแบบคุณแปลกๆไปเขารู้นะแต่เขาแค่ไม่สนใจเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำให้อยู่คือการทำให้คุณสบายใจทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคุณคนและคุณมีความสุขเมื่ออยู่กับเขาเพราะเขารักคุณจริงๆค่ะมันเป็นความความรู้สึกแบบนั้นและเขาก็อยากไปต่อด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าในใจเขาคิมไม่เห็นปัญหาคิมเห็นปัญหาแค่อยู่ในใจคุณเท่านั้นแต่มันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในใจคุณเขาไม่ได้ทำอะไรคุณเลยคิมไม่เห็นการที่เขาทำอะไรคุณถ้าเกิดเขาทำอะไรคุณค่อยมาว่ากันถูกไหมแต่ทีนี้คิมยังไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่ารักษาความสัมพันธ์ประเภทนี้ไว้เถอะคนที่เขามองข้ามอะไรก็ตามที่คุณเป็นได้อะนึกออกปะอย่าอย่าทำให้เขาแบบหลุดมือจากคุณไปเลยเพราะคิมไม่รู้ว่าคุณจะเจอคนแบบนี้ได้อีกแค่ไหนนะคะคนชาวราศีกุมนะคะเอาล่ะทีนี้คิมขอดู ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบละกันมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณค่ะว่าวันที่หนึ่งถึงสิบมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เอาล่ะขอดูหน่อยวันที่หนึ่งถึงสิบค่ะ คุณได้เจ็ดเหรียญค่ะคนชาวราศีกุม คุณได้เจ็ดถ้วยค่ะ คุณได้ Page of Swords คุณได้แปดดาบ และคุณก็ได้ King of Cup เอาล่ะคิมจะบอกว่า ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นของคุณมันกัดกินใจคุณจริงๆ มันจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำอย่างอื่น อยากที่จะมีอะไรใหม่ๆ คิมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำว่าอะไรใหม่ๆอ่ะมันเป็นการที่คุณแค่อยากได้แบบชั่วคราว หรือว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแฟนใหม่ คิมไม่รู้จริงๆนะคะเพราะจริงเนี้ยคิมเห็นว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นอยู่มันก็ยังเป็นอยู่ความน่าเบื่อ ความรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเติบโตขึ้น การที่คุณรู้สึกว่าความรักคุณมันไม่ตื่นเต้นอีกแล้ว แล้วคุณอยากหาทำอะไรทำใหม่ๆอ่ะพักกูทำอะไรใหม่ๆโดยได้ไหมคือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอยากไม่ต้องมาจำเจกันอ่ะคุณอยาก หาอะไรตื่นเต้นใหม่ๆคิมมองแบบนั้นนะคะ มันเลยเป็นการที่คุณช่วงหนึ่งถึงสิบเนี้ยคุณอาจจะไม่ได้ใส่ใจเขามากเกินมากมากพอคิมมองแบบนั้นนะคะคุณบางครั้งคุณไม่สนใจ บางครั้งคุณตอบชัดช้า บางครั้งคุณปฏิเสธ โดยที่คุณแบบแค่คุณแค่รู้สึกว่าคุณอึดอัดหรือแค่คุณเบื่อเท่านั้นนะคิมมองแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์คุณยังไม่เลิกนะคะ แต่คิมมองว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ย คิมให้นะ ถ้ามันยังเป็นแบบนี้แล้วมันไม่ได้ไม่ได้แก้ไขนะ อีกสามเดือนคิมว่าแม่งมีแม่งมีพังแน่นอนนะคะ เพราะความความความคิดของคุณความรู้สึกของคุณมันเหมือนมะเร็งอะในใจคุณอะพอมันลามไปเรื่อยๆมันจะไม่มีทางแก้ไขนะคะ คิมว่าหาเวลาคุยกันหันหน้าเข้าหากันจะดีที่สุดนะคะ เพราะคิมยังไม่เห็นว่ามันมันเป็นเรื่องอะไรจนต้องเลิกอะแต่คิมไม่อยากให้ความรู้สึกนี้มันเก็บมันเก็บอยู่ในใจคุณอยู่ตลอดเวลาโอเคไหมนั่นคือคนชาวราศีกุมสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นค่ะเอาละจ้ะ เรามาดู คนโสดเราเข้าโหมดคนโสดก่อนละกันนะเรามาดูคนโสดชาวราศีกุมค่ะว่าที่ผ่านมาคนโสดเป็นยังไงบ้างขอดูหน่อยสิ คุณได้สองถ้วยค่ะคนโสด คุณได้สามไม้เท้าอ่ะฮะ คุณได้ The Fool ค่ะ คุณได้ Page of Wands คุณได้ Page of Swords โอ้โห คุณได้ The Magician คนโสดช่วงที่ผ่านมาคิมเห็นว่าตัวคุณมีคนมาจีบนะ คิมเห็นคุณมีคนคุยแล้วบางทีคุณก็ไม่สนใจเขาด้วยบางทีแค่เช็คเรตติ้งด้วยซ้ำไปคนชาวราศีกุมอะนะคะคือคิมเห็นว่าคุณไม่ได้ alone อะ คิมไม่เห็นว่าคุณ alone คิมไม่เห็นว่าคุณอยู่คนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่มีแฟนแน่นอนนะคิมเห็นว่าคุณไม่ได้เคยรู้สึกเหงาเลยนะคะเป็นช่วงที่คุณอาจจะรักอิสระแต่คุณก็อยากจะเช็คเรตติ้งไปเรื่อยๆคุณอยากจะดูดิมันจะมีใครชอบคุณไหมคุณไปอ้อยแอลเขาแล้วเขาจะชอบคุณต่อไหมอารมณ์แบบนั้นแต่ถามว่าเอาไหมไม่เอา แอลได้ก็ไม่เอาอะไรแบบนี้ค่ะนะคะเป็นแค่ช่วงเวลาที่รักสนุกรักในชีวิตโสดมากๆอะไรยังไม่พร้อมจะมีแฟนหรอกนะคะแต่ถามว่าเมื่อคุณมีแฟนคุณโอเคไหมคิดบางว่าคุณน่าจะเป็นแฟนที่ดีได้ถ้าคุณมีแฟนแบบจริงจังนะคะเอาล่ะทีนี้มาดูวันที่หนึ่งถึงสิบซิ วันที่หนึ่งถึงสิบนี้ค่ะ คนชาวราศีกุมมาดูกันว่ามันจะเป็นเช่นไรต่อไปค่ะ คุณได้หกถ้วยค่ะ คุณได้เจ็ดถ้วยค่ะ คุณได้ห้าดาบ อือฮึ คุณได้สามเหรียญแล้วอีกใบหนึ่งนะ คุณได้เจ็ดดาบ เอาล่ะ มันเป็นช่วงที่ชีวิตคนโสดของคุณ อีลุงตุงนางไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ก็ยังอยู่ คนเก่าก็เสือกกลับมาอีกนะคะ บางครั้งในกลุ่มเพื่อนก็เผลอชอบคุณซะอย่างนั้นนะคะ พี่ที่ทำงานก็ชอบคุณขึ้นมาซะอย่างนั้น อะไรแบบนี้นึกออกปะ เป็นช่วงที่คุณมีตัวเลือกเยอะมาก แต่อย่างที่บอกว่าตัวเลือกพวกนี้มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ เต็มที่คุณได้แค่คุยกับเขาบริหารเสน่ห์วนไป และดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแบบนั้นมากกว่า คืออย่างที่บอกว่าคุณน่ะและเลือกใครไม่ได้หรอกชั่วโมงเนี้ย คุณรักพี่เสียดายน้อง นึกออกปะถ้าให้เลือกจริงๆอ่ะคุณเลือกไม่ได้หรอก แต่พอดีว่าคุณไม่ได้อยากยังยังไม่ได้อยากเลือกตอนนี้ค่ะ คนชาวราศีกุมนะคะ เอาเป็นว่าชีวิตโสดคุณไม่เหงาแน่ๆในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบมกราคมเนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะมีความสุขเสียด้วย ถ้าเกิดคนชอบคุยกับคนเยอะๆนะนะคะ นั่นคือทั้งหมดกับชาวราศีกุมค่ะ ราศีกุมจะเจอกันได้ใหม่ในปักหน้าราศีต่อไปเป็นชาวราศีมีนค่ะ วันนี้คิมไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย